ความรักหรือความหลงอาจจะแยกออกจากกันได้ยาก แต่โดยธรรมชาติแล้วเมื่อคุณคบกับใครเป็นเวลานานๆ ความใคร่นั้นก็จะหายไปทำให้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยปรากฏออกมา หากความรักนั้นไม่มีอยู่จริงอยู่ในความสัมพันธ์ เหลือไว้แต่ความหลง เมื่อหมดหลงแล้วก็หมดความอดทนที่จะอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะให้คุณมาสังเกตความสัมพันธ์ของคุณค่ะว่าเขาคนนั้นรักหรือว่าแค่หลงคุณกันแน่ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ความใคร่นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแค่ความใคร่เนี่ยสุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความรักได้ คุณอาจจะเกิดความสงสัยในความสัมพันธ์นะคะ แล้วใครที่ยังสับสนว่ารักครั้งนี้จะเป็นรักที่จริงหรือว่าแค่หลง วันนี้ค่ะเรามาสังเกตกันค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะพัฒนาไปจนถึงวันที่ได้ครองคู่กันหรือเปล่านะคะครองคู่กันแล้วแล้วจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าตลอดไปไหมข้อแรกเลยนะคะ ความรักต้องใช้เวลา รักแรกพบอาจจะมีอยู่จริงค่ะนะ แต่นั่นอาจจะเป็นเพียงแค่การหลง เจอกันสปาร์กกันนะคะ ความรักเนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดหรอกนะคะ อาจจะเกิดความรู้สึกถูกชะตา ชอบ รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างมาดึงดูดกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้กัน ใช้เวลาที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วได้เรียนรู้ความเป็นตัวตนของกันและกัน แล้วถ้าเขาอยากจะเรียนรู้ตัวตนจริงๆของคุณให้มันลึกขึ้นนะคะ ในทุกๆวัน นั่นแหละค่ะ ความรักเริ่มต้นที่จะทำงานแล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าการที่คุณ ข้อที่สองค่ะ ทั้งคุณและเขานะคะ จะอยากคุยกันทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะนะคะ ความรู้สึกเนี่ยเคมีของคุณทั้งคู่ตรงกันเข้ากันได้ดีนะคะ คุยกันไม่รู้จักเบื่อเลยนะคะ คุณจะรับฟังความคิดเห็นของกันและกันแบบไม่เบื่อแบบลืมง่วงกันไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากที่จะเรียนรู้กันให้มากขึ้นนะคะ อยากจะรู้ตัวตนกันและกันให้มากขึ้นนะคะ หัวข้อที่จะพูดคุยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของกันและกันแบบเจาะลึกนะคะ เรื่องราวของคุณเป็นมายังไงเขาก็อยากจะรู้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเพียงแค่ความใคร่หรือความหลงนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะไม่รู้เรื่องราวของกันและกันเลยค่ะนะ ถ้าคุณนะคะสังเกตว่าถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขามีความลับอะไรนะคะ เรื่องราวของเขาความทุกข์คืออะไรความสุขคืออะไรนะคะ ไปคุยกันนะคะเรื่องนี้นะคะ แล้วถ้านะคะคุณสังเกตว่าคุณและเขานะคะ เวลาคุยกันเนี่ยเขาจะพูดแต่ว่าคุณสวยจังนะคะ คุณเซ็กซี่จังเลยนะคะ อยากเห็นชุดนอนคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบอกว่ารักคุณนักรักคุณหนานะ นะ หรือว่าแค่บอกว่า เรียกคุณที่รักเรียกคุณ darling อะไรอย่างเงี้ยรักคุณมากๆเลยแต่ให้ดูพฤติกรรมเขาค่ะนะคะให้ดูพฤติกรรมของเขานะคะว่าเขาปฏิบัติกับคุณยังไงนะคะบางคนนะคะวิดีโอคอลคุยกันเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะจะบอกว่าคนที่รักกันชอบกันเขาก็อยากที่จะเห็นหน้ากันเยอะๆเนาะอยากที่จะคุยกันนานๆนะคะบางคนคุยกันแค่ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะคุณภาพการคุยของคุณไม่มีนะคะข้อที่สามค่ะคุณและเขาจะอยากเห็นหน้ากันนะคะทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนเลยนะคะใครที่มีโมเมนต์แบบนี้นะคุณทั้งคู่จะมีความรู้สึกที่มีความสุขมากๆเลยนะคะมีความสุขสุดๆเลยนะคะเพราะอะไรเพราะมีกันและกันนะคะมีกันและกันนะคะมันไม่ได้เป็นการบังคับจิตใจกันไม่ต้องมาบังคับให้เขาต้องทำแบบนี้นะต้องรายงานตัวฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการที่ เขานะคะเขาเต็มใจที่จะทำให้คุณเต็มใจที่อย่างยิ่งเลยเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะทำให้คุณเพราะเขาเนี่ยทำจากความรู้สึกของเขานะคะเวลาเขาพูดนะคะสังเกตนะคะพูดไปยิ้มไป นะคะรอยยิ้มจะเปื้อนอยู่บนใบหน้าของเขาเสมอนะคะแล้วประกายสายตาค่ะอันนี้สังเกตนะคะให้เพื่อนๆสังเกตค่ะว่าคนที่มีความรักนะคะ สายตานะคะดูที่สายตาเขาเขาจะวิงวิงค่ะนะคะจะเป็นประกายนะคะสายตาที่เขามองคุณอ่ะมันจะสื่ออะไรบางอย่างออกมานะคะมันจะมีความอ่อนโยนนะคะมันจะมีความที่อยากจะทนุถนอมคุณนะคะมันจะมีความรู้สึกจริงใจอยู่ในสายตานะคะแล้วเวลาคุยกันเนี่ย ตาเขาจะจับจ้องอยู่แต่หน้าของคุณค่ะไม่อยากละสายตาไปไหนเลยนะคะแล้วคุยไปพูดไปสายตาวิบวับวิบวับไปนะคะนั่นแหละค่ะคนกำลังมีความรักเขากำลัง ตกหลุมรักคุณแล้วล่ะค่ะข้อที่สี่นะคะคุณและเขาค่ะจะหยุดคิดถึงกันไม่ได้เลยค่ะคิดถึงกันตลอดเวลาเลยค่ะแต่ไม่ใช่อาการเพ้อนะคะบางคนบอกว่าอุ๊ยเพ้อเขาหล่อจังเลยนะคะมานอนเพ้อละเมอนะคะนะแต่การคิดถึงของคุณเนี่ยเป็นการคิดถึงนะคะ ถึงการกระทำดีๆที่เขาทำให้เราความสัมพันธ์ดีๆที่เคยทำกันนะคะถ้าใครเคยมาเดทแล้วเขาก็อาจจะเราเรามีประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะคะคือแค่คิดก็ยิ้มที่มุมปากแล้วแบบนี้ค่ะนั่นคือกลายเป็นว่าการที่ เขานะคะ เขามีความรู้สึกว่าหน้าของคุณอะลอยอยู่ในใจเขาตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะทำงานจะขับรถจะตื่นนอนคือใบหน้าของคุณลอยมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นคนสำคัญอันดับต้นๆของชีวิตเขานะคะต่อให้เขายุ่งแค่ไหนค่ะต่อให้เขายุ่งแค่ไหนเขาจะจัดสรรแบ่งปันเวลานะคะเพื่อมาทำให้คุณเนี่ยไม่รู้สึกเป็นห่วงนะคะเขาจะบอกคุณทุกเรื่องบอกคุณทุกอย่างเพราะคือคุณคือคนสำคัญของเขาเขาจะแคร์คุณค่ะเขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณไม่อยากให้คุณรู้สึกเป็นห่วงไม่รู้ไม่อยากให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไม่อยากให้คุณรู้สึกเอ่อกระวนกระวายใจเวลาว่าเอ้ยเขาหายไปไหนเขาจะปลีกเวลาค่ะสักเสี้ยววินาทีนะคะเพื่อมาบอกคุณนะคะว่าเขายุ่งนะคะข้อต่อไปนะคะข้อที่ห้าไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตากันอย่างไรนะคะคุณและเขาก็จะพอใจกันและกันค่ะต่อให้คุณนะคะไม่ได้สวยเลิศเลอไม่ได้หุ่นดีเหมือนคนอื่นเขานะคะเขาก็จะมองคุณว่าคุณเนี่ยสวยสำหรับเขานะคะเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาเลยนะคะหรือต่อให้เขาเนี่ยเป็นคนหนุ่มที่อ้วนลงพุงหรือว่าหัวล้านไม่มีผมนะคะเขาก็หล่อในสายตาคุณค่ะนะคะเพราะคุณและเขาเนี่ย พอดีของกันและกันนะคะมีความพอใจในสิ่งที่มีกันนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะทั้งคุณและเขาพอมีความรักขึ้นมานะคะจะอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นผมเผ้าหน้าตาหรือสุขภาพนะคะอยากที่จะกินอาหารดีๆอยากที่จะออกกำลังกายอยากที่จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยประทับใจนะคะทำให้ต่างฝ่ายต่างประทับใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเพราะความรักเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยอายุลดลงนั่นเองนะคะคนที่มีความรักมักจะดูเด็กลงไปนะคะทุกคนค่ะคือถ้านะคนข้างๆตัวเริ่มมาทักคุณค่ะว่าช่วงนี้นะคะคุณสวยขึ้นนะช่วงนี้คุณมีออร่านะคะช่วงนี้คุณทำไมมีแต่รอยยิ้มหน้าคุณมีแต่รอยยิ้มนั่นแหละค่ะคุณกำลัง ลดอายุตัวเองลงมาคือทั้งคุณทั้งเขาอ่ะจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นอยากให้ดีขึ้นนะคะตัวเขาก็จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ลดลงนะคะเพื่อตัวคุณนะคะเป็นคนดีขึ้นเพื่อคุณนะคะเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะแต่ถ้าคนไหนค่ะคนไหนที่เขาไม่พยายามเลยกินเหล้าแบบไหนก็กินหัวราน้ำแบบนั้นนะคะไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองไม่พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเข้าใจคุณนะคะแต่คุณนะคะกลับเป็นฝ่ายที่จะทำให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะหาเวลามาพูดคุยกับเขาตื่นนอนตอนตีสามเพื่อมาคุยกับเขาโดยที่เขาไม่ได้พยายามเลย เขาไม่ได้พยายามเพื่อคุณเลย ไม่ได้เห็นความพยายามของเขาเลย หรือการที่คุณเนี่ยพยายามทำวีซ่าเพื่อจะไปอยู่กับเขานะคะ ออกค่าเงินออกค่าตั๋วเครื่องบิน พยายามที่จะไปเจอเขาด้วยตัวคุณเองแบบนี้ค่ะนะคะ ผู้ชายจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควรค่ะ มันเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ เพราะความรักที่จะเป็นรักที่แข็งแรงนะคะ จะประกอบด้วยความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจนะคะ ความที่อยากที่จะแคร์ความรู้สึกของคน ที่เรารักนะคะนะ เขาจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุงเพื่อตัวคุณ เพื่ออยากให้คุณภูมิใจในตัวเขานั่นเองค่ะ และข้อที่หกค่ะ เขาจะพยายามเข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณนะคะ อยากเห็นว่าคุณไปไหนมาไหนทำอะไรกับใครนะคะ อยากให้ครอบครัวของคุณยอมรับเขานะคะ ตรงนี้ค่ะสำคัญมากๆ ซึ่งไอ้เจ้าความรักหรือว่าความหลงเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าแค่หลงเนี่ยเขาจะไม่อยากให้คุณรู้จักคนในครอบครัวของเขาเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากเข้าไปรู้จักครอบครัวคุณด้วย เพราะว่าการที่เขาเนี่ยเอาตัวเข้าไปอยู่ในครอบครัวของคุณเนี่ยช่วงแรกๆมันจะกระอักกระอ่วนไงนะคะ มันต้องใช้ความพยายามอย่างสูงนะคะนะ แต่ถ้าคนที่เขาจริงใจรักคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะนะคะ ต่อให้ลูกคุณหรือพ่อแม่ของคุณนะคะ ไม่ยอมรับเขานะคะ ในช่วงแรกเขาก็จะพยายามที่จะเอาใจแล้วก็เอาชนะใจคนในครอบครัวของคุณให้ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เขาจะพูดความในใจกับคุณค่ะ เขานะคะจะไม่โกหกคุณนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่รักกันนะคะ เขาจะรู้แล้วว่าเอ่อเวลาเราพูดกันเนี่ย เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกรธ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่พอใจ แต่เราจะพูดความจริงของกันและกัน เราจะพยายามพูดในสิ่งที่มันทำให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เรานะคะรู้ว่าคนไหนนะคะ มีความผิดกันเล็กๆน้อยๆ แล้วไม่ให้อภัยกันนะคะ เช่นบางคนบอกว่าหนูไป ต่อว่าเขาค่ะนะคะ ไป อาจจะจู้จี้จุกจิกอะไรกับเขาเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาบล็อกเราค่ะ เขาโกรธเรามากเลยค่ะนะ คือเขาไม่ให้อภัยเราเลยค่ะนะ เราดูนะคะว่าถ้ามันเป็นความผิดแค่ช่วงแรกๆแล้วเขาโกรธโมโหโกรธาเราขนาดนี้นะคะ นั่นคือเขาไม่ได้รักเรามากพอนะคะ เขาไม่ได้รักเรานะคะ เขาแค่อาจจะหลงเรานะคะ แต่ว่านะคะ ในทางกลับกันถ้าคุณนะคะ ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ให้อภัยคุณมาเสมอแล้วมาตลอดเวลาแล้ว แล้วมันเป็นสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ บอกเลยค่ะ ถึงเขารักนะคะ ถึงเขารักเขาก็หมดรักคุณได้นะคะ ความรักก็มีวันหมดอายุได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เขาปรับปรุงตัว ตัวเราก็ต้องหันกลับมามองตัวเราด้วยค่ะว่าเรานะคะ ปรับปรับปรุงตัวปรับปรุงนิสัยของเราให้มันดีขึ้นแล้วหรือยังนะคะ ความผิดนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดจากตัวเรา ที่ไม่ยอมหยุดนิสัยแย่ๆแบบนี้หรือว่าเป็นเพราะเขารักเราไม่มากพอตรงนี้คุณก็จะต้องแยกแยะให้ออกนะคะความรักหรือความหลงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็แยกออกจากกันยากนะแต่โดยธรรมชาติแล้วเมื่อคุณคบใครเป็นเวลานานๆนะคะความใคร่นั้นมันก็จะค่อยๆหายไปนะแล้วมันก็จะเหลือแต่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะปรากฏออกมาค่ะหากความรักนั้นนะคะไม่มีอยู่จริงในความสัมพันธ์ เหลือไว้แต่ความหลงนะคะเมื่อหมดหลงแล้วนะคะ ก็หมดความอดทนที่จะอยู่ด้วยกันค่ะและนี่ค่ะก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างความรักและความหลงนะคะก็ลองเอาไปเช็คกันดูค่ะว่าคู่สนทนาของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าค่ะนะคะก็ถ้าชอบคลิปคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย